นางเอกดังส่อซวย โฆษณาชิ้นใหม่อาจเข้าข่ายผิดกฎหมาย แบบนี้เรียกได้ว่างานเข้าได้ไหม เมื่อล่าสุดซุปตาสาวตัวท็อปแดนมังกร หยางจื่อ หยางซี่ กำลังถูกเพ่งเล็งอย่างหนักเนื่องจากกรณีฝ่าฝืนหลักเกณฑ์การโฆษณา รายงานระบุว่าในโฆษณาชิ้นนี้หยางจื่อถือแชมพูแบรนด์หนึ่งผมของเธอดูหนาเป็นพิเศษและยาวจนถึงเอว แต่จริงๆแล้วผมของเธอไม่ได้ยาวขนาดนั้น ทำให้มีการคาดเดาว่าเธอน่าจะสวมวิกหรือ hairpiece ระหว่างการถ่ายทำ ขณะเดียวกันผลิตภัณฑ์แชมพูนี้ให้ประโยชน์เรื่องผมขาดหลุดร่วง จึงอาจนับเป็นการโฆษณาที่ผิด ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายในประเทศจีน ขณะเดียวกันมีแฟนออกมาปกป้องเธอโดยบอกเธออาจไม่รู้เกี่ยวกับข้อกำหนดในระหว่างการถ่าย ทีมงานของนักแสดงสาวควรตรวจสอบผลิตภัณฑ์อย่างละเอียดและ รายละเอียดการรับรองในนามของเธอก่อนรับงาน เรื่องราวดังกล่าวจะลงเอยไปในทิศทางใดต้องติดตามกันต่อไป